เมนูอาหารเจวันนี้นะคะ ลาบเห็ดทอดค่ะ คุณผู้ชมคะ เห็ดนางฟ้านะคะ ชุบข้าวคั่วแล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะ ทอดให้กรอบๆเหลืองแบบนี้เลยนะคะ เมื่อผสมกับน้ำยำหรือน้ำลาบของเราในวันนี้แล้วนะ อืม รับรองว่าฟินแน่ๆค่ะ หอมข้าวคั่วฟุ้งไปสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ไปดูวัตถุดิบกันค่ะ วันนี้ใช้เห็ดนางฟ้านะคะ ประมาณสองขีดนะ แป้งทอดกรอบค่ะ สามช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว สองช้อนโต๊ะค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ หรือว่าผักชีใบยาวนั่นเอง ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำสะอาด สามช้อนโต๊ะ น้ำมะขาม หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว สองช้อนโต๊ะ พริกป่น ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะ และเกลือป่นค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เริ่มด้วยการนำเห็ดมาตัดให้พอดีคำนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ตัดขาเห็ดเนี่ยออกมานะคะ แล้วก็ผ่าดอกให้เหลือครึ่งเดียว เวลาทอดนะคะ จะทำให้เขากรอบง่ายนะ แล้วก็ยังพอดีคำด้วยค่ะ ถ้าเป็นดอกเล็กก็ไม่ต้องตัดนะคะ คุณผู้ชมคะ เฉพาะดอกใหญ่เท่านั้นที่เราจะตัด พอนำเห็ดมาตัดทั้งหมดแล้วนะคะ ก็นำเห็ดลงไปล้างในภาชนะได้เลยค่ะ ล้างน้ำสะอาดนะคะ คุณผู้ชม จากนั้นนะคะ ก็นำเห็ดขึ้นมา ผึ่งใส่จานเอาไว้ก่อนแบบเปียกๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องให้แห้งนะ เดี๋ยวเราจะชุบแป้งเลยนะคะ วิธีผสมแป้งนะคะ เทแป้งทอดกรอบ สามช้อนโต๊ะลงในจานนะคะ
ข้าวคั่วนะคะ ผสมกับแป้งลงไปนะ จากนั้นนะก็เอาเห็ดชุบลงไปเลย เห็ดเปียกน้ำนะคะ แล้วก็ชุบแป้งแห้ง จะได้ลักษณะนี้
นำเห็ดทั้งหมดนะคะ ชุบลงไปในแป้งแห้งแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาลงทอดในน้ำมันกันค่ะ
แอมมีสูตรข้าวคั่วหอมๆนะคะ คุณผู้ชมคะ เคยทำคลิปไปแล้วเนาะ เป็นข้าวคั่วที่คั่วพร้อมกับตะไคร้และใบมะกรูดนะคะ จากนั้นก็เอาไปปั่น รับรองนะคะว่าข้าวคั่วเราเนี่ยหอมกรุ่นมาก ไม่ได้มีแค่หอมข้าวอย่างเดียวนะคะ ใส่สมุนไพรลงไปด้วย น้ำมันเป็นฟองแบบนี้นะคะ ก็ทยอยเอาลงได้เลย
ทอดจนเห็ดมีลักษณะสีเหลืองแล้วก็กรอบแบบนี้นะคะ จะเห็นว่ามีข้าวคั่วนะคะ เกาะอยู่รอบๆเห็ดเลยนะ จะทั้งกรอบและก็หอมเลยค่ะ
คราวนี้นะคะมาปรุงน้ำลาบกันเลยค่ะ พริกป่นลงไปก่อนเลย น้ำมะนาว สองช้อน น้ำมะขามหนึ่งช้อน น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณครึ่งช้อน
เกลือป่นหนึ่งช้อนชา
น้ำเปล่าสามช้อนโต๊ะค่ะ
คราวนี้นะคะก็คนให้น้ำตาลกับเกลือนะคะละลาย น้ำยำเข้ากันได้ดีนะคะ เราจะเทเห็ดลงไปเลยค่ะ
ก็เทเห็ดใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยผัก ผักชีฝรั่งหรือว่าผักชีใบยาวนะ ข้าวคั่วอีกประมาณช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าเลย ไหนลองชิมซิ อืม กรอบอร่อยมาก เปรี้ยว หวานเค็ม
จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ลาบเห็ดทอดชุบข้าวคั่วนะคะ คุณผู้ชม เป็นสูตรเจนะคะ ไม่ใส่หอมนะ แล้วก็ใช้เกลือป่นให้ความเค็มแทนน้ำปลาค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ขอให้สนุกกับการทำอาหารค่ะ แล้วพบกับแอดได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อยากให้ทำเมนูอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลย วันนี้แอดต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ